อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็หลังจากที่ผมลองเล่นฐานปฏิบัติคันโตมาสักพักนึงเนี่ยแล้วก็ลองอัพลองอะไรไปเนี่ยก็คือ มันเป็นระบบเพิ่มพลังอีกระบบหนึ่งแต่จริงๆค่อนข้างที่จะ งงนิดๆหน่อยๆนะ ว่าบางอย่างมันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับตอนแรกก็งงตอนนี้ก็ พอเข้าใจบ้างนะครับผมก็อย่างแรกเนี่ยแถบทางซ้ายที่มี3อันจะมีลูกมะพร้าวเนี่ยเหมือนลูกมะพร้าวป่าวะแล้วก็จะมีอันกลางก็เป็นแบบกระปุกยาอันที่3สีส้มเนี่ยก็จะเป็นโหลยาดองวะ <laughs> กูเปรียบเทียบกับอะไรวะเนี่ยนะก็แถบ3เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำเบอร์รี่อันนี้คือน้ำผึ้งอันนี้ <laughs> ดื่มแล้วจะฟื้นคือไอ้พวกนี้คือจะฟื้นฟูเลือดให้ โปเกมอนฝ่ายเราที่บาดเจ็บนะครับแค่นั้นเองนะส่วนทางซ้ายล่างเนี่ยมันคือ ยาเสริมลึกลับอะไรเนี่ยไม่รู้เอาไว้ทำอะไรตรงนี้นะอันนี้เพิ่ม speed ด้วยนะครับผมเหมือนจะเพิ่ม speed โปเกมอนเฉพาะในโหมดนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ โหมดฐานปฏิบัติคันโตเนี่ยก็จัดทีมเล่นปกติเลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากการจัดทีม9ตัว เหมือนโหมดอื่นๆเนาะนะครับมันจะมีเหรียญเนี่ยอย่างเหรียญโปเกมอนแบบเนี้ยบวก HP บวกอะไรก็ตามบวกค่าพลังต่างๆนะครับเป็นเหรียญบวกค่าพลังต่างๆที่เอาไว้ไปเล่นใน ระบบอะไรสักอย่างจำไม่ได้ระบบที่มาใหม่นี่แหละนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับคือก็เล่นไปเรื่อยนะหาเหรียญอันเนี้ยอันเหรียญเนี้ยมีไว้อัพนะเหรียญดาวอันเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญอีกเหรียญนึงที่เป็นไม่ใช่เหรียญมันเป็นหินน่ะหินสีรุ้งๆนะครับผม เหมือนจะไว้รีสีขอบหรือเปล่าไม่รู้กันเพราะว่าขอบมันมีหลายสีใช่ไหม นี่ก็ไม่แน่ใจเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ย ขอบมันมีอยู่ สี่สีสีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีแดงนะครับอาจจะไว้รีขอบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจดูด้วยคือผมแบบลองผิดลองถูกมานะครับผม ไม่ตั้งใจดูตอนนี้ผมยังเจอกับพลังที่น้อยอยู่นะครับเนี่ยขอบสีมันต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลนะครับผมแล้วก็พวกอันดับตรงนี้ผมยังไม่ตีอันดับเลยที่เกียจเล่น นะครับแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งมันจะมีร้านลึกลับโผล่มานะครับพอร้านลึกลับโผล่มาก็ซื้อเลยนะครับเหรียญ B เนี่ยเอาไว้ซื้อร้านลึกลับเนาะ นะครับเพราะว่าไม่น่าจะใช้ทำอย่างอื่นได้นอกจากซื้อร้านลึกลับก็ขวดยาก็นี่แหละ หาของหาอะไรเอาไว้เติมเลือดโปเกมอนไว้เจอแบบพวกที่เก่งๆนะครับผมก็เอาทีมหลักลงนะไม่ได้เอาทีมรองลงนะครับอ่ะอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมซื้อเหรียญของเซริกาเมะนะครับผมใช้100ครับ มีเหรียญมาก็ซื้อครับแล้วก็โปเกมอนเราเลือดลดนะครับผมก็ใช้ลูกมะพร้าวนะแล้วก็ติ๊กไปที่โปเกมอนตัวนี้ครับผมแล้วก็ปุ๊บเลือดจะเพิ่มขึ้นนะครับลูกมะพร้าวก็จะเพิ่มน้อยสุดเนาะนี่คือตรงโหมดสนามรบครับก็คือสามารถอัพเหรียญได้อัพเหรียญที่เราได้มา อย่างเช่นเซริกาเมะอันนี้ที่ผมได้มา ผมได้เหรียญมาประมาณ 7 อันและกดอัพไป มันก็จะเพิ่มเขาเรียกอะไรเพิ่ม status ขึ้นมานะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยสีเหรียญดาวเนี่ยเหรียญสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยก็เอาไว้อัพนี่แหละนะถ้ามีก็อัพไปนะครับก็จะเพิ่ม defense ไปอีกนะครับผมแล้วก็เล่นเพื่อปลดช่อง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปลดช่องยังไงต้องเล่นผ่านอะไรเท่าไหร่ถึงจะปลดช่องนะครับหรือว่าต้องรอได้เหรียญนั้นมานะครับถึงจะปลดช่องอันนี้ผมปลดมาประมาณ 3 ช่องแล้วนะครับผมก็ status ที่ผมใส่ก็จะมีบวก Attack บวก Defense นะครับผมแล้วก็มีบวก Special Defense เมื่อกี้ผมอัพเซริกาเมะมาใส่เซริกาเมะให้ดีกว่านะครับคือระบบนี้ก็เพิ่มพลังเหมือนกันนะอันนี้บวก speed ครับผมที่จริงอยากจะอัพบวก speed แต่เหรียญไม่ค่อยจะได้ไงนะผมหาในบวก speed มากกว่าระบบนี้ผมไม่ค่อยหาอันอื่นเท่าไหร่ผมหาแต่บวก speed ล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าผมอยากได้บวก speed เพิ่มขึ้นอีกนะอันไหนที่มี status 2อันควรใส่นะครับมันรู้สึกว่ามันจะดีกว่านะครับผมแล้วก็ หินสี ลุงๆอันเนี้ยนะครับผมสมบัติ5สีนั่นแหละนะมันเอาไว้ใช้เหมือนจะเป็นรีสีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยกดกลับที่จริงผมก็หาอยู่มันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยมันกดกลับได้นะครับแล้วถ้าไม่ล็อกเนี่ยมันก็จะมี แค่วัสดุอันนี้อันเดียวแล้วก็ถ้ากดล็อกจะมีวัตถุล็อกด้วยก็จะเป็นนาฬิกานี้นะครับไม่รู้ว่ารีแล้วมันอะไรยังไงเนี่ย มันเปลี่ยนสีขอบ แล้วมันก็เพิ่มพลังมาหน่อยนึง อันนี้คือไม่เพิ่ม คือขอบอันไหนแบบสวยๆมันจะเพิ่มพลังหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะเรื่องขอบเนี่ยหรือว่ามันดูคะแนนโบนัสนี่ไงคะแนนโบนัสตรงนี้ ยังไงล่ะ สีแดงบวก HP สีฟ้าบวก Attack สีม่วงเหรอสีม่วงหรือสีอะไรวะเนี่ยสีม่วงอ่อนๆเนี่ยบวก Special Attack สีเขียวบวก Def สีส้มบวก Special Def แล้วก็สีม่วงบวก Speed นะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะ status ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมซึ่งผมบอกเลยผมยังไม่ค่อยเข้าใจระบบตรงนี้เท่าไหร่ก็ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับเพราะว่าผมพูดตรงเลยว่าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือระบบนี้มันก็เปิดวันพุธกับวันเสาร์หรือเปล่าวันพุธวันเสาร์หรือพุธวันศุกร์หรือเปิดวันพุธถึงวันเสาร์หรือวันพุธถึงวันศุกร์ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับก็เล่นเรื่อยๆนะเพราะว่าจนกว่าเราจะไปเจอกับตัวที่พลังเราน้อยกว่าและหรือสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าเล่นที่พลังสัก10 ล้านเนี่ยก็น่าจะสู้ได้ยาวๆเลยมั้ง สู้ได้ยาวแหละ แต่ถ้าผู้เล่นพลังน้อยได้เหรียญได้หินโมสีลุงมาแล้วถ้าผู้เล่นพลังน้อยน่าจะ หยุดตั้งแต่เจอ800,000แล้วมั้งแต่ผู้เล่นใหม่ๆแบบ พลังสัก 4-5 แสนเงี้ย <laughs> ก็สู้ๆนะครับผมเพิ่มพลังเรื่อยๆครับเพิ่มทุกอย่างเลยไม่ต้องถามว่าเพิ่มตรงไหนบ้าง <laughs> เพิ่มทุกอย่างนะครับผมเพิ่มทุกอย่างนะครับไม่ใช่เพิ่มอย่างใดอย่างหนึ่ง นะขอบแต่ละขอบเนี่ยมันมี มันมี status ต่างกันไปเนาะนะครับเอาจริงๆนะมันอธิบายเหมือนจะอธิบายไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่หรือผมไม่เข้าใจก็ไม่รู้ใครเข้าใจก็คอมเมนต์บอกเอาแล้วกันเนาะนะครับว่าแบบไหนอะไรยังไงบ้างแต่ผมก็ทำตามที่ผมเชื่อแหละว่ามันเพิ่มพลังนะครับแต่ระบบนี้ควรทำนะว่ามันเพิ่มพลังเหมือนกันนะนิดหน่อยก็เอาครับผมถึงได้บอกท่านผู้ชมว่า ระบบอันไหนที่มันเพิ่มพลังเนี่ยทำให้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปเกี่ยงว่าเอ้ยอันนั้นมันยากอันนั้นไม่ยากอันไหนทำได้ทำไปเลยนะครับพยายามทำให้ได้ผมไม่ต้องคิดว่ามันยากไม่ทำแม่งละ ถ้าอยากเพิ่มพลังอันไหนทำได้ทำไปเลยอันไหนทำได้คือทำนะครับคือยิ่งได้เหรียญมาเยอะยิ่งดีเอาไว้อัพนะผมเอาไว้อัพ status เพิ่มขึ้นอีกนะหน่อยนึงก็ดีครับเพิ่มมา10 20 30ก็ดีแล้วครับผมเอ้ย ได้เหรียญฟูจิกิดาเนะมาคือผมอยากได้เหรียญที่บวก speed นะผมเน้น speed ตอนนี้เพราะว่าผมไม่ได้เน้น damage อะไรขนาดนั้นเพราะว่า ผมคิดว่า damage นะในส่วนโหมดอื่นนะมันเพิ่มได้เยอะกว่าแต่ผมคิดว่า speed ผมอยากได้มากๆแหละ ในหลายๆระบบนะครับ นี่พี่แก๊งเกรโดสนะครับผม นี่ก็ผ่านไปเรื่อยนะตอนนี้ผมยังไม่เจอพลัง1 ล้านเลยนะก็มันก็เพิ่มเรื่อยๆนะ 300,000 400,000 500,000 600,000 700,000ตอนนี้มันถึง 900,000 แล้วนะครับ ก็น่าจะแตะล้านในอีกไม่นานไม่ช้าเนาะนะครับก็ต้องเล่นไปเรื่อยจนกว่ามันจะแตะล้านนี่แหละ นะครับผม พอมีร้านรับผมมาแล้วก็ซื้อนะเนี่ยร้านรับตรงเนี้ยนะครับ คือเมื่อกี้ผมลืมกดซื้อไงมีก็ซื้อผมเพราะว่าเหรียญเนี้ยมันเอาไว้ใช้แค่ซื้อเท่านั้นแหละนะไม่มีอะไรเลยนะครับเอาไว้ใช้ซื้ออย่างเดียว นะครับผมแล้วก็ อยากได้เหรียญซ้ำๆเยอะๆนะครับผมเหรียญซ้ำๆเยอะๆเพราะว่าจะเอาไปอัพนะครับยิ่งได้เหรียญ speed ซ้ำๆเยอะๆยิ่งดีนะครับเพราะว่าจะได้เอาไปอัพแบบเยอะๆเลยนะครับผม โอเค ได้เหรียญของฮิโตฮังเงะมาอันนี้บวกอะไรวะ อันนี้บวกอะไรวะดูได้ไหมเนี่ยบวก special attack 10นะครับผมเอามา นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยจะดูซิว่าพอพลังถึง1ล้านปุ๊บมันจะปลดช่องให้ผมอีกใส่อีกช่องหรือเปล่านะแล้วก็จะไปดูกันว่าจะใส่อะไรดีพลังเท่าไหร่แล้ว1ล้านแล้วแล้วเราจะไปดูกันนะครับว่าจะปลดช่องหรือเปล่า นะครับ ได้ยายแล้ว ยายนี่เพิ่ม speed เพิ่มหาเหวเพิ่มเหวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยไม่รู้นะว่ายาวใช้ไงไอ้ตรงข้างล่างอ่ะ โอเคสนามรบ ปลดช่องหรือเปล่าไม่ปลดนะครับผมไม่รู้ว่าทำไงถึงจะปลดแบบ ไม่รู้ว่าทำไงมันถึงจะปลดอ่ะนะแล้วก็เหรียญซ้ำๆเดิมๆไม่ค่อยจะได้ไอ้เหรียญที่ผมใส่เนี่ยไม่ค่อยจะได้นะได้แต่เหรียญที่แบบไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่นะครับอย่างโมเมนด้าตัวนี้ มันชื่อบากอนใช่ไหมโมเมนด้าได้บวก Attack บวก status เดียวทั้งนั้นเลยนะครับรู้สึกว่าแถวล่างๆเนี่ยแล้วดูบนๆดิ บนๆนี่จะบวกน่าจะบวก2 status หรือเปล่า ฟูจิกิโซบวก2 status จริงด้วยนะครับตัวนี้บวก2 status แต่เหรียญตัวที่บวก2 status รู้สึกว่าจะหายากนะครับอันนี้บวก status เดียวพวกที่บวก status เดียวที่จะหาค่อนข้างง่ายนะครับผมก็ ลองดูแล้วกันสำหรับทุกคนเนี่ยก็เลือกกันเอาว่าจะใช้อะไรแบบไหนยังไงนะครับผมนะฮะอ่ะกดกลับกดกลับอันนี้ผมได้กุญแจแล้วก็ลองล็อกดูปั๊บปุ๊บ มันจะล็อกสถานะทางต่างๆเนอะลองผิดลองถูกเอาเนอะหรือใครมีอะไรความรู้เพิ่มเติมก็เสริมคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันขอบคุณที่เข้ามาชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะแล้วก็อย่าลืม พิมพ์คอมเมนต์เยอะๆ100ไลค์ทุกๆคลิปเลยทุกๆคลิปเลยถล่มไลค์เลยคอมเมนต์สุภาพนะสุภาพสุภาพนะครับผมคือไม่ต้องประชดนะว่าเอ้ยพิมพ์เมนต์สุภาพมาไม่ใช่อย่างนั้นนะพิมพ์เมนต์สุภาพที่ไม่ใช่คำหยาบคายนะครับอะไรก็ได้ผมมาเยอะๆเลยครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า